โอ้ยเอ๊ะ ที่นี่มัน ที่ไหนกันวะเนี่ย อืม ทำไม ดูเหมือนโรงแรมเลยล่ะ อืมคงน่าจะเป็นโรงแรมสินะ เออเดี๋ยวเราลองออกไปเดินดูข้างนอกไหม ดูดิว่า ข้างนอกมันเป็นไงเฮ้ยแต่สวยนะเนี่ย โอ้ห้องสวยมาก <laughs> สวยจริงว่ะ เออโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองออกไปดูข้างนอกหน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เอ๊ะ ฮัลโหล เปิดประตูหน่อยครับ เปิดประตูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แล้วนี่เป็น เขาเป็นใครกันวะเนี่ย เออ โอ้ ถ้าไม่มีใครตอบจะพังเข้าไปแล้วนะ อุ้ย แย่แล้วท่านผู้ชม คือเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย แล้วเขาเป็นใครวะเนี่ยมาพังประตู ผมว่าไม่ไม่ดีแน่เลยว่ะเอาไงดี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  เออ ซ่อนซ่อนไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้ไหมตู้เย็นก็ซ่อนไม่ได้อีก ในกล่องได้ไหมในกล่องก็ไม่ได้ เออ ตู้ ตู้ ในตู้ได้ปะโอ้โห ไม่น่าจะเนียน เอาไงดีวะ เออ ฮัลโหล เฮ้ย หลังรูปซ่อนได้ โอเค ซ่อนหลังรูปดีกว่า โอเค หวังว่าหลังรูปจะช่วยเรา จะพังเข้าไปแล้วนะ อู้ ยกมือขึ้น นี่คือการจับกุม อ้าว เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ผม ผมว่ามัน มัน มันไม่เห็นเราท่านผู้ชม มันไม่เห็นเรา โอ้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อืม ไม่ใช่เว้ย ตู้เย็นมีไหม ก็ไม่มี ว้ายสงสัยคงไม่ใช่ห้องนี้ละมั้ง มาผิดห้องแหละ เออ โอเค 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 โอ้โห ท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวนะ แล้วไอ้คนเมื่อกี้มันเป็นใครกันนะมันถึงเข้ามาค้นห้องเราอะ เนี่ยมันแปลกๆนะผู้ชม ผมว่ามัน มันแปลกๆจริงๆวะเนี่ย แบบว่าเราต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนไหม รีบออกจากโรงแรมนี้ก็ดีกว่า ผมว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา ออกจากที่นี่ดีกว่าครับ โอ้โห แล้วมันพังประตูด้วย แหม โหดร้ายจริงเลยนะครับ โอ้โห โรงแรมเลยวะเนี่ย โคตรสวย แต่ เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ข้างๆนี่มัน ตำรวจดิ โอเค ใจเย็น ใจเย็นก่อน เราจะเนียนๆนะผม ผมว่าเราต้องไปลงลิฟต์ เราต้องลงลิฟต์ตรงนั้นแน่เลย ผมรู้สึกว่าโรงแรมนี้มันจะมีบันไดด้วยนะ โรงแรมบ้าอะไรไม่มีบันไดหนีไฟวะเนี่ย โอเค โอเค ใจเย็น เราจะค่อยๆไปที่ลิฟต์นะครับผม เอ่อ ค่อยๆเดินไป เอ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ่อ อรุณสวัสดิ์นะครับพี่ อรุณสวัสดิ์นะครับ เออ ไม่มีอะไร ผมไม่มีอะไร ผม ผมคนบริสุทธิ์ ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค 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 วิ่งเข้าลิฟต์ วิ่งเข้าลิฟต์ กดลิฟต์ กด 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 เร็ว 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 เข้ามากดลิฟต์ เร็ว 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 กด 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมลิฟต์มันไม่ลงอ่ะ โอ้โห แย่แล้วโจมันตัดระบบลิฟต์ด้วยอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะเอาไงดีท่านผู้ชมผมว่า ไงมันคงไม่มีทางเลือกแล้ว เราคงไม่มีทางเลือกแล้วสุดท้ายแล้วก็กระโดดนะท่านผู้ชม ถ้าไม่กระโดดก็ไม่รอดเว้ย เอาวะแค่ชั้นเดียวไม่ถึงตายเว้ยหนึ่งสองสามฮึบ อือหือสามหัวใจ เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ชั้นหนึ่ง นี่โอเคค่อยเนียนไปเนียนไปเอางี้ดีกว่าผมก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นงั้นเดี๋ยวเราลองแบบไปถามพนักงานดูไหม เราลองถามพนักงานต้อนรับดูดีกว่านะครับว่าเอ้ยเราเกิดอะไรขึ้นเออสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีให้บริการครับ เออคือผมอยากจะทราบว่าเออผมเอ่อเช็คผมมาเช็คอินที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ อืมไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอาศัยอยู่ห้องอะไรเหรอครับ เออห้อง น่าจะห้องเจ็ดครับห้องเจ็ดห้องเจ็ด อืมสักครู่นะครับ อืมคุณโจทาโร่ใช่ไหมครับ ฮะ โจโจโจอะไรนะโจโจโจทาโร่อย่างนั้นเหรอเออเออใช่ครับใช่ครับ รู้สึกว่าจะเพิ่งเช็คอินไปเมื่อวานเองนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ วานเองเหรอ แปลว่าเราต้องมาทำภารกิจอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะเอองั้นก็โอเคครับผมนะขอบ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 คุณมากครับยินดีครับ เฮ้ยเอาไงดีท่านผู้ชม โอ้ยนี่มันโลกอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไม เหมือนมันคุ้นๆเลยล่ะ นี่มันไม่ใช่โลกที่เราอยู่นี่ เอาอีกแล้วสินะ นี่โลกที่ไหนกันแล้ววะเนี่ย เฮ้ยจะเป็นฝีมือของใครกันที่ทำเรื่องแบบนี้ เอาเถอะ เราลองออกไปดูข้างนอกกันไหม เราเราออกไปสู่อากาศข้างนอกก่อนดีกว่า โอเคโอ้โห สวยจริงเลยนะโรงแรมแห่งเนี้ย นี่นี่เองอ่ะเอ๊ะ นี่คุณเรียกผมเหรอครับเออใช่เองโจทาโร่ใช่ไหม เฮ้ยนี่คุณรู้จักชื่อผมด้วยเหรอวะเนี่ย เออรู้สิเองก็คือคนที่กำลังโดนตามล่าอยู่ใช่ไหมล่ะ เออโอ้โหโดนตามล่านี่ทำไมคุณลุงเป็นใครครับเนี่ยทำไมคุณลุงถึงรู้ว่าผมถึงโดนเออเอาน่าเอาเป็นว่าข้าว่าเองเนี่ยควรจะไปที่น้ำตกด้านข้างเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะสั่งให้คนของข้าคอยคุ้มกันเองเองเอ๊ะคุ้มกันอย่างนั้นเหรอเออเอาไงดีท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามีคนคุ้มกันมันก็น่าจะดีกว่าเนอะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าทำว่าเกิดอะไรขึ้น เออก็ได้ครับก็ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปที่น้ำตกนะครับเออระวังตัวด้วยล่ะเออเออได้ครับผมได้ครับผมครับโหทำไมคุณลุงก็ใจดีกันเลย โอเคโชคดีมากเลยครับที่เราเจอคุณลุงใจดีขนาดนี้ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่น้ำตกก่อนแล้วกันนะ เผื่อตรงนั้นนี่แบบเราจะสามารถเขาจะสามารถช่วยอะไรเราได้ โอ้นี่มันโรงแรมไหนวะเนี่ย โคตรสวยเลย <laughs> สวยจริงท่านผู้ชมโคตรสวยเลยจริงโอเคนี่สินะน้ำตกเอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวนะ ทำไมคนพวกนี้ถึงคุ้นๆกันล่ะ เฮ้ย นี่มัน นี่มันไอ้พวกตำรวจที่อยู่หน้าห้องเรานี่ว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคุณลุงก็ สุดท้ายก็จนมุมจนได้สินะ ไม่อยากจะเชื่อว่าแกจะเชื่อคนง่ายขนาดนี้ เฮ้ย แกเป็นใครกันแน่วะ อย่าบอกนะว่าแกก็คือฉันน่ะเหรอ นี่ไงล่ะ เฮ้ย นี่มันคุณลุงนี่ โอ้โห ทำไมคุณลุงทำกับผมแบบนี้ ต้องการอะไรจากผมกันแน่วะ ส่งพลังของแกมาให้ฉันซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังอะไรกัน ตื่นขึ้นมาจากโลกนี้ผมก็ซวยพอแล้วแล้วจะมาพลงพลังอะไรกันลุง ไม่มีหรอกพลังอะถ้าไม่ส่งให้ก็ตายซะเถอะ เฮ้ย จงสู้ จงสู้กับพวกมัน เอ๊ะ นั่น นั่นเสียงใครนะ อย่าหันหลังเด็ดขาด จงเรียกพลังของนายออกมาซะ พลังอย่างนั้นเหรอ อืม ทำไมถึงรู้สึกถึงพลังได้ล่ะ อย่า อย่า เฮ้ย นี่แกเป็นใครกันวะเนี่ย เอาละลุยกันเลย ฮะ ลุยอย่างนั้นเหรอ ได้ งั้นถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็จับให้แล้วแหละ อย่า นี่ นี่ อือ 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 นี่แหละ คือพลังของฉัน เอ้ย นะ นี่แน่ นี่ อือหือ อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันพลังอะไรกันวะเนี่ย โอ้รู้สึกถึงพลังอันเต็มเปี่ยม นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้แล้วแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ต่อยซะรัวเลย อย่างน้อยแก แก แกเป็นใครฉันไม่รู้ แกฉันรู้แต่แกตาย ตายให้หมดอันนี้ก็ ก็ ก็มา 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 ก็มาเถอะ ก็มา ก็มา โอ้โห แต่มันอึดเนี่ยนะ มันอึดมากท่านผู้ชมอึดมากอึดมาก โอเค ไม่เป็นไร มา อึด อึด จะแค่ไหนเชียววะ จะได้แค่ไหนเชียว ได้แค่ไหนเชียว มา นี่ นี่ หมดแล้วสินะ โอ้โห พลังมันโคตรแข็งแกร่งท่านผู้ชม โอ้โห พื้นกระจายเลย ตาต่อไปอ่ะก็ตาแกแล้วสินะ ในเมื่อขอกันแบบดีๆไม่ได้ ข้าก็ต้องจัดการเองแล้วแหละ อย่าได้ก็เข้ามาเอาสิ นี่แน่ นี่ นี่อือก็มาเถอะโอ้ยแก แก แกบางอาจบางอาจมันหลอกนะ หลอกฉันอย่างนั้นเหรอ ตายไปซะเถอะ คนอย่างแกน่ะ ไม่มีค่าพอหรอก ไม่ธรรมดานี่ งั้นเราคงต้องไปสะสางภารกิจของเราต่อให้จบ เอ๊ะ นี่เรามาทำภารกิจจริงๆใช่ไหมเนี่ย จงไปที่ชายหาดซะ นั่นคือตำแหน่งของศัตรูเรา เอ๊ะ ศัตรูอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย โอ้โห หายไปแล้ว แหม ไปไม่บอกลาสักคำเลยโถ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยท่านผู้ชม นี่มันวันอะไรกันวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะ ไอตัวเมื่อกี้นี่คืออะไรอะ ทำไมถึงพูดได้ด้วย โอ้ยไม่ได้การไม่ได้การละโอเคงั้นเราต้องไปรีบรีบไปที่ชายหาดก่อนเผื่อที่ชายหาดเนี่ยจะสามารถรู้อะไรมากขึ้นนะครับผม โหนี่มันพลังอะไรกันวะเนี่ย แล้วนี่เราไปอยู่โลกอะไรกัน นี่มันโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย โห ไม่คุ้นซะเลยท่านผู้ชม ไม่คุ้นจริงนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวนะแล้วลุงเมื่อกี้เขาต้องการพลังอะไรจากเราอะ พลังเรามันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเถอะเราควรต้องไปที่ชายหาดสินะเพื่อเราจะได้คำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่านั่นคือ อะฮัมแกก็จะมาฆ่าฉันอีกคนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยจัดการน่ะเหรอเออใช่ป่าวะเออใช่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 ก็จัดการแกนั่นแหละ คนที่คิดจะฆ่าฉันน่ะก็จะเหลือหัวเหมือนกับไอ้พวกนี้นั่นแหละ เฮ้ย พวกนี้โดนแกฆ่าหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ฮึ ไอ้สารเลวเว้ยฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้แล้วแหละยังไงไปตายซะเถอะ อย่า ฮึผู้ใช้สแตนอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่ เฮ้ยแกก็เป็นผู้ใช้สแตนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้การละฉันจะต้องจัดการแกแล้วสินะ ฮึตายซะเถอะ โอ้โหจะเข้ามางั้นเหรอไม่หนีแต่กลับเข้ามาหาดีโอผู้นี้อย่างงั้นเหรอฮึถ้าฉันไม่เข้าใกล้แกฉันก็อัดแกไม่ได้ละสิโอ้โหงั้นก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลย ได้เห็นคราวนี้ไม่ปรานี้แหละยอด อีนี่โอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนตายตายแล้วเถอะคนอย่างแกน่ะอือหือโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยท่านผู้ชมโอ้โหพลังมันมันพลังอะไรกันมันถึงแข็งแกร่งอย่างนี้เออไปตายซะเถอะอ๋อ อีเอออู้อู้จะตายอู้เจ็บเจ็บเจ็บ ใจเย็นท่านผู้ชมเราต้องใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอเคโอเคโอเคนี่มันนี่แน่เออเออโอ้โหโอ้โหโคตรแข็งแกร่งเลยท่านผู้ชมแข็งแกร่งเลยไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเออเออเออโอ้โหเจ็บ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 ไม่ได้กันละนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เข้ามาสิเจอนี่หน่อย เฮ้ย นี่มัน พลัง อะไรกันเดี๋ยวนะทำไมถึงคุ้นๆล่ะเฮ้ยทำไมขยับตัวไม่ได้ ไม่สิเราสามารถขยับตัวได้ เอ้ย นี่ไง ไม่ไม่จริงนะขยับได้อย่างงั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน อย่างนั้นก็ตาฉันบ้างนะ ตายซะเถอะ ตายตายซะเถอะตาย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  จบแล้วสินะ อย่างแกก็เป็นได้แค่กระจอกเท่านั้นแหละ ในสุดเราก็ทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว นายทำสำเร็จแล้วล่ะ เอ้ย โห หาอย่างนี้อีกแล้ว ไม่บอกลานก่อนเลย แล้วเดี๋ยวนะ ว่าแต่นี่มัน ที่ไหนกันวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ คนเมื่อกี้ชื่อดิโออย่างนั้นเหรอ อืม เอาเหอะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ทำสำเร็จแล้ว แต่ว่าแล้วเรารู้ถึงวิธีการเอาตัวรอดจากพลังของมันได้ยังไงอะ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นๆจังเลยนะ เหมือนเคยเจอมาก่อนเลยล่ะ จงหยุด เฮ้ย อะไรกัน เฮ้ย จริงสิ แล้วนั่นมันพลังเดียวกับไอสวอตนี่ จะบอกนะว่า เออ เออ เดี๋ยวนะ อาการนี้มาอีกแล้วงั้นเหรอ เออ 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 อะไรกันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ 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 อ่า เอ๊ะ ที่นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ย แล้วเรามาอยู่ที่นี่ยังไง อืม เป็นแบบนี้อีกแล้วสินะ เฮ้ยทำไมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย ทำไมดูบ้านแคบจังเลยเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้นเลย เดี๋ยวนะข้างนอก แล้วเราออกไปดูข้างนอกหน่อยไหม ประตูเปิดไว้ด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ เราอยู่ในกำแพงอะไรวะเนี่ย แล้ว ทำไมเราถึง ใส่ชุดแบบนี้อยู่ล่ะ What the fuck?